สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาตามต่อมาตาม ช่วง สรุปกันนะครับทุกท่าน ก่อนอื่นก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรด พิจารณา ดีๆนะครับก่อนนำไปใช้ มาเท้าความถึง สูตรของเราครับ สูตรของเรานะครับ เท้าความมาสูตรของเรานะครับ สูตรของเราเริ่มนะครับเริ่มจาก ครั้งที่หนึ่งมาเลยครับไหลยาวมาครับเข้ามาตลอดนะครับ เลขตัวเด่นจะเข้ามาตลอดนะครับ ถึง ถึงงวดที่สี่สิบสามนะครับ สุดหน้ากระดาษ แล้วก็ มาต่อ ต่อหน้ากระดาษใหม่นะครับ พอที่งวดสี่สิบสี่นะครับก็ยาวลงมานะครับ ยาวลงมาเรื่อยก็มีสะดุดนะครับมาสะดุด งวดที่หกสิบ ห้าสิบเอ็ด หกสิบนะครับหลุดมา สี่งวดห้างวดนะครับสะดุดก็งวดนี้มาถึงงวดที่แปดสิบห้าครับ งวดที่แปดสิบห้านะครับ เกือบสุดหน้ากระดาษละ นะครับ เราได้ตัวเด่นมาสามเจ็ดชนสี่สูตร สี่ห้าหกแปดชนที่สามสูตรนะครับ แปดสิบสี่งวดดูสะดุดกี่งวดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดสิบแปดสิบสี่งวด มีสะดุดอยู่หกงวดนะครับ นอกนั้นก็ ไหลยาวมาต่อนะครับ จากผลงานนะครับผลงานนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเราพลาดนะครับ เราพลาดเราลงตัวเลขไม่ครบนะที่จริงสูตรเรามัน มันมาอยู่แล้วนะครับ มันมีสองเดี๋ยว งวดที่แล้วสังเกตนะครับ ว่าจะมันมีสองในสามสูตรครับ สังเกตเลขสองตรงนี้นะครับสูตร แต่เราพลาด พลาดไม่ได้ คือ นับไม่ถ้วนดูไม่ถ้วนทีนะครับ มันก็เลยตกเลขสองไปนะครับตกเลขสองไปนะครับ พอเรามาสรุปมันก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว เพราะมัน เราไม่เราพลาดที่เลขสองนะครับปกติเลขสองมีเราต้องมีเลขสองมาลงตรงนี้นะครับเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีที่ทำให้ดูครับ ที่หลักสองนะครับมันจะมี หกสอง สองหกตรงนี้นะครับ ส่วนแต้มมันก็เข้านะครับ เข้าที่แต้มแปดนะครับ เป็นสองหกนะครับหกสองเป็นตัวกลับนะครับ แต่พอเรา ตัวเด่นเราก็มีที่ที่หก นะครับ แต่พอมาสรุปมันก็ไม่เข้านะครับ พลาดอย่างแรงต้องขอโทษขออภัยนะครับ พลาดที่คนทำเองนะครับ ก่อนหน้านั้นงวดที่ หนึ่งเดือนเก้านะครับก็มาที่หกศูนย์นะครับ มาที่ตัวกลับหกศูนย์นะครับหนึ่งเดือนเก้า ส่วนสิบหกเดือนแปด สิบหกเดือนแปดนี่มาตรงเลยนะครับตรงที่หกเจ็ด นะครับ แล้วก็หนึ่งเดือนแปด หนึ่งเดือนแปดมาที่หนึ่งสี่ตัวกลับ มาหนึ่งสี่ตัวกลับนะครับ ย้อนลงไปอีก สิบหกเดือนเจ็ด มาสามหก ตัวตรงนะครับสามหกตัวตรงนะครับ สูตรของเรานะครับ ส่วนงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็มาดูสรุปกันเลยครับ นะครับ งวดนี้ตามที่เราทำมานะครับ อธิบายให้ก่อนนะครับ ตัวเด่นของเรานะครับสามเจ็ดนะครับนะตามนี้เลยสามเจ็ด สี่ห้าหกแปดนะครับตัวเด่น ดับสิบหก ดับหน่วยศูนย์นะครับจับคู่กันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาตัดด้วยแต้มนะครับ อันนี้ ตัวเด่นหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์เท่าไหร่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ มาสรุปให้ ท่านได้ชมกันเลยครับสรุปที่ตรงนี้นะครับ งวดนี้ จากหลายๆช่องนะผมก็ติดตามหลายๆช่องเหมือนกันนะครับ เลขเจ็ดรู้สึกจะมานะครับจะเป็นตัวเด่นนะครับ ผมก็เลยจัดเป็นเลขเจ็ด เด่น ในการสรุปนะครับเลขเจ็ดนะครับ ซึ่งมันก็เลขเจ็ดมันก็ดึงมาจาก แต้มที่เรามีนะครับ แต้มเด่นของเราจะมีแต้มแปดแต้มสองกับแต้มหนึ่งนะครับนอกนั้นก็เป็น แต้มรองไปนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแต้มรองจะไม่มานะครับไม่ก็มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับ เราก็จะสรุปได้ ประมาณนี้นะครับ หรือท่านไหนที่ไม่ชอบตรง ตรงช่องที่สรุปนะครับอาจจะ มาดูที่ตรงแต้มนี้ก็ได้นะครับเพราะแต้มเราดึงมาไม่ไม่ครบนะครับ ก็เอามาฝาก ให้เป็น แนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ มาดูสูตรแต้มของเรานะครับที่ให้ดูสูตรแต้มนะครับ สูตรแต้มนะครับ งวดที่แล้วก็ผ่านทั้งสี่สูตรนะครับ วันนี้ สิบ หลักสิบนะครับไม่ใช่แต้มนะครับขอไป เป็นดับ เลขดับที่หลักนะครับ หลัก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 สิบ ดับที่หกนะครับรองศูนย์นะครับ ส่วนดับหน่วยเราจะใช้สูตรนี่ครับดับที่ศูนย์รองหนึ่งนะครับ สูตรดับ ก็ถือว่าเดินดีใช้ได้นะครับ ก็ ไว้พิจารณาเป็นอย่างๆไปนะครับ ส่วน นี่นะครับสรุป ก็ ให้ทุกท่านนำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ผลการสรุปนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบ นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอฝาก ช่องด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ดูคลิปช่วงที่ผมลงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายครับของ งวดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน หลังหัวออกหัวให้ออกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆกันนะครับ สวัสดีครับ